ฤทธิ์เพชรนะครับ ยี่สิบแปด ปีจากจังหวัดกำแพงเพชร โอ้เกียรติประวัติก็แพ้แชมเปี้ยนมากมายแล้วครับหัวหน้าคณะหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับแล้วก็มีคุณจีราชัยวชิระรัตนวงศ์เป็นผู้จัดการแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากท่านประธานดิ่งของสวนภูรีสอร์ทครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่นักชกในดวงใจก็คุณหนุ่ยครับคุณหนุ่ยวารุณีสอเพลินจิตครับผู้ฝึกสอนให้แล้วครับ เจ็ดสิบแปด ครั้งชนะ ห้าสิบเจ็ด แพ้ สิบเก้า เสมอ สอง ครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเจริญสุขสจโต้งปลาจีนครับนายกิตพิพัฒน์สยุมภูดำเนินครับสิบแปด ปีจากเชียงใหม่หัวหน้าคณะผู้จัดการครับอาจารย์บุญบุญลันนามวยไทยแล้วครับมีท่านสจโต้งปลาจีนให้การสนับสนุนปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่บุญลันนามวยไทยครับนักชกในดวงใจนี่ก็ขุนศอกผีดิบครับยอดมวยอีกคนหนึ่งของเมืองไทยครับก็คือเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม สี่สิบเก้า ครั้งชนะ สี่สิบเอ็ด แพ้ เจ็ด แล้วก็เสมอ หนึ่ง ครั้งครับ
ห้ามกระพริบตาเลยนะครับคู่เอกนำรายการครับมวยมันสนั่นเมืองครับ ซ้ายปรมาณูกางเกงสีแดงนะครับบุญหลงจากเมืองกล้วยไข่กำแพงเพชรนะครับ ส่วนน้ำเงินนี่คนเหล็กบนดอยครับ เป็นนักชกอีกคนหนึ่งที่ชกทุกไฟสนุกทุกไฟนะครับเจริญสุขบุรณามวยไทยหรือสีเสื้อใช้ของท่านสจโต้งปาจีนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เท่ากันครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวชี้ขาดด้านบนนะครับให้คะแนนสามท่านมีอารันนุชกลางปรวัตรแขกสิงห์ทองแล้วก็ ธงชัยทองเสวกนะครับแหมคู่นี้นี่ถูกที่ถูกเวลาเลยครับบุญหลงหายจากมวยห้ายกเนี่ยไปสองปีนะครับแต่ว่ากลับมาเคลื่อนไหว ที อาร์ ดับเบิลยู เอส สามยกแล้วนะครับวันนั้นก็ชนะสุรศักดิ์ครูดามยิมนะครับ
แม่วันนี้นี่ครับแม่เห็นมีแน่เซยเนี่ยนะ
ครับ
ทายาทของเฮียเซยงะ
ครับ
มาดูมวยที่นี่แล้วเนี่ยโอ้โหหน้าตาผ่องใสมากเลยอ่ะแล้วก็เป็นแฟนขาประจำของนี่แหละทูฟยูนะ
ครับ ครับ
มวยมันสนั่นเมืองแล้วก็ทั้งวันศุกร์วันอังคารนี่ก็เป็นขาประจำของที่นี่ตลอดนะครับมีแน่เซยเนี่ยเป็นลูกชายของเฮียเซยไง
ครับ
โอ้อัธยาศัยน่ารักตลอดยิ้มย่องผ่องใสตลอดนะ
ครับ
เอออะไรเนี่ยเป็นแฟนมวยขาประจำที่นี่ด้วย
ครับ อืม นี่ครับ <laughs> ยกแรก ยกแรกครับ เหลืออีก สามสิบ วิ น่าคิดนะครับ คู่นี้โปรโมเตอร์ หนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชครับ มาแฟนๆบอกว่า ซ้ายกับซ้ายด้วยครับ แล้วเดี๋ยวดูครับซ้ายปรมาณูของบุญหลง มาเขาบอกว่าจะเตะให้เจริญสุขแม่หยุดอยู่หรือเปล่า หรือว่าจะเตะไม่ทันเนี่ยสิคุณออส
ล่าสุดนี่เจริญสุขก็ชนะเพื่อนร่วมค่ายบุญหลงมาด้วยนะครับชนะสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยครับ วันนั้นต้นๆก็ทำท่าจะกระทงหลงทางเหมือนกันครับแต่ว่าจับจังหวะได้นี่โอ้โหแกเดินไม่หยุดเลยนะครับเจริญสุข หมดยกแรกครับพักแป๊บเดียวครับ
คอศอกกับเข่าลอย หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทถ้ามีแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทนะครับเป็นสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลครับต้องขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับ แล้วก็ขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีของเราครับโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
ตามกันต่อนะครับนี่เป็นคู่เอกมวยมันสนั่นเมืองครับวันที่หกเดือนหกปีหกหกครับบุญหลงแดงกลับมาแล้วนะครับส่วนน้ำเงินนี่เจริญสุขก็ชกเคลื่อนไหวร่างกายสม่ำเสมอสายสายไหนจะแน่กว่ากันนะครับแดงนี่เมืองกล้วยไข่กำแพงเพชรส่วนน้ำเงินนี่เชียงใหม่ครับซ้อมบุรณามวยไทย
เอาลุ้นเลยนะครับ ในน้ำหนักนี้นะครับก็ ร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับอ้าวมีทั้งยอดมวยสามารถฉมวกเพชร ก้องธรณีพระหัตถ์โล่เงินดอกไม้ป่าโอ้ยแสนชัยอย่างนี้ดังๆทั้งนั้น
นี่ครับ <laughs> เวท มาพิกัดนี้ยอดมวยทั้งในอดีตและปัจจุบันโอ้ยซ้ายเข้าไปหนึ่งเม็ดครับบุญหลงโอ้แต่ว่าเจริญสุขมานี่ครับยี่ห้อมารถถังเมืองเหนืออีกคนหนึ่งคุณออสดูดูดู
เอาละครับเกมเกมเริ่มจะเดือดแล้วนะครับ เจริญสุขก็ตัดเวทีให้แคบครับลูกศิษย์ของท่านสจโต้งปราจีนส่วนแดงบุญหลงซ้อมเพชรยินดีไฟนี้ลูกศิษย์หนุ่มโบ๊ทขยับหาช่องเจาะอยู่นะครับเจริญสุขถีบนำโอ้โหแม่แกจะมีเข่าลอยด้วยครับ
อ้าวกลัวที่ไหนล่ะสจต้องปราจีนนะครับอาชีพอยู่อาชีพมาแล้วอาชีพมาแล้วนะครับมาที่นี่แล้วอ้าวหลายกำปั้นเลยทีเดียวเอาน้ำเงินนะครับอ้าวเจริญสุขฝ่ายแดงบุญหลงบุญหลงอ้าวติดมุมไหนตีก่อนตีก่อนอ้าวล็อกไว้โกงมาอ้าวตีได้ทีเดียวออกกรรมการแกะแยก
โอ้โหดูครับมาตื่นเต้นครับ อือหือนี่ครับมาลูกเกมเขาทายกันออกมาสองลูกแล้วครับ มาน้ำเงินจะเดินเข้าล่องแข้งซ้ายปรมาณูหรือว่าเดินเร็วจนบุญหลงมาเตะซ้ายไม่ทันครับดูแต่ว่าตอนนี้นอกจากแข้งมามีศอกมีหมัดบวกกันแบบนี้แล้วครับ
ว่าเจริญสุขนี่ไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีรุ่นพี่เลยโอ้ยศอกมาครับของบุญหลงอ่าติดตัวครับก็ตีไปเรื่อยนะครับเจริญสุขอ่านอกกับใน คู่นี้นี่ยังยังเดาใจไม่ออกยังบอกไม่ถูกซ้ายเกี่ยวคืนไปครับ
แม่ตีนซ้ายตีนซ้ายนี่หนักนะครับบุญหลงเจริญสุขอย่ายุบนะติดตลอดต้องการให้ดีด้วยนะครับอ้าวติดติดปลายปลายยกปลายยกติดตลอดอ้าวขวาไปอ้าวขวาไปฟันมาเตะซ้ายมาอ้าวซ้ายไปซ้ายไป เอาคืนไปติดอีกเจริญสุขขวามาบุญหลงกาดไว้กาดไว้ ขยำเก่งนิดนึงเอาถีบขวามาทีนึงบุญหลงเอาปลายยกแล้วนะครับเจริญสุขติดอีกติดไม่กลัวไม่กลัวด้วยเอาขวาหลุดหมดยกที่สอง
ของเรามาไฟแดงบุญหลงบุญหลงเมืองกล้วยไข่ครับกำแพงเพชรเหนือตอนล่างน้ำเงินเจริญสุขเชียงใหม่เหนือตอนบนโอ้โหดูมาเจริญสุขแกก็เหมือนเดิมครับมาเดินเบียดติดติดเข้าไปโอ้บุญหลงซ้ายเดี๋ยวดูซ้ายซ้ายกับซ้ายด้วยครับ
ไม่ดูไม่ได้จริงๆนะครับคู่เอกวันนี้ครับศอกครับบุญหลงวันนี้นอกจากแข้งซ้ายก็ยังมีศอกคอยสกัดรุ่นน้องอย่างเจริญสุขนะครับแข้งขวาดีดมาซ้ายซ้ายคืนไปมามาเตะมาเตะคืนไม่มีของฟรีครับบนเวที
อ้าวติดตลอดนะครับเจริญสุขอ้าวบุญหลงโอ้โหออกแม่นออกแรงออกแรงออกแรงอ้าวหลุดอีกแล้วไม่ดีไม่ดีไม่ดีเจริญสุขอ้าวบุญหลงอ้าวถีบเท้าหลังนะครับ เจริญสุขเตะมายังติด แน่นไม่แน่นแน่นไม่แน่นล่างมาทีหนึ่งขยับขยับขวาแหมดึงพ้นขวาหลุดหลุดบุญหลงซ้ายติด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับ มา มานี่ครับมาระดมอาวุธใส่กันแล้วครับตอนนี้กลางยกสามขยับขยับเจริญสุขมาบุญหลงดึงมาล้อคืนอยู่ล้อคืนอยู่
ว่าจังหวะเตะของเจริญสุขนี่บุญหลงยังเห็นอยู่นะครับยังดึงได้ครับถอยซ้ายครับอ่าเขี่ยล่างคืนไปครับเจริญสุขก็ดับเครื่องชนรุ่นพี่เหมือนเดิมครับไปยืนคุยไม่ได้ครับ
แม่อย่าหลุดอย่าหลุดเจริญสุขติดอีกอ้าวแม่ แม่ ซ้ายสวยนะครับบุญหลงนานๆออกทีแม่นแม่นแม่น เอาตั้งไว้คอยโต้บุญหลงอ้าวขวามา ต้องลุยอย่างเดียวเจริญสุขหยุดไม่ได้นะครับ เอา กาดอย่าตกด้วยนะเอามุมแล้วอยู่ในสามเหลี่ยมอยู่ในสามเหลี่ยมกรรมการยังไม่แยกเอากระชากมาตีได้ไหมหนึ่งดอกต่อดอกเดียว
นี่ครับ กรรมการพงพัฒน์ว่องไวแกแย่งมากลางเวทีติดเข้าไปติดเข้าไป เดี๋ยวดูมาขวาเจริญสุข ซ้ายบุญหลงซ้ายไปสองแข้งเจริญสุขมาโต้คืนทันควันเลย
พยายามจะขยโยกให้เร็วนะครับเจริญสุข ช้าไม่ได้ครับเดี๋ยวเข้าจังหวะซ้ายนี่ครับเบิ้ลไปครับของบุญหลงตั้งไว้ยังคืนไม่ได้ครับกรรมการงัดแยกออกมาครับเดินเร็วครับ
แม่ดอกนี้ใช้ได้เลยของบุญหลงนะครับเอาแต่ไม่ละความพยายามนะครับเจริญสุข บุญหลงอาศัยลูกเก๋าออกเอาต่อยไปก่อนต่อยให้เปิดกะเอาซ้ายสวยสองดอก โตไม่ได้เอาแม่แกชกแบบโอ้โหมีคลาสเลยแทงมาอีกดอกหนึ่ง แม่แกพยายามทำเอาออกข้างไปนิดนึง เอาซ้ายสวย เจริญสุขต้องติดตลอดนะครับ แม่ บุญหลงออกเอาฮุกขวาซ้ายมา ไม่ได้นะครับ เอาซ้ายติดสองยังไม่ได้เอายกไม่ฟันไป ไหนโอ้โหจัดแบบมันยังไง อย่าล้มแม่ถ้าล้มแล้วเป็นเรื่องหมดยกที่สามนะครับ
มา หลายท่านครับบอกว่ายกนี้ครับจะเป็นยกเห็นเห็นเลยครับว่าใครจะได้เปรียบใครจะเสียเปรียบดู เจริญสุขมาชวนทะเลาะวงใน แต่ว่ายัง ตีกันได้ไม่ถนัดครับกลางเวทีกลางเวที <laughs> นี่ครับมาตีเข้าไปและรถถังเมืองล้านนา
โอ้แกบดเบียด หวังว่าจะให้บุญหลงนี่หายใจไม่ทันนะครับเจริญสุขโอ้ยมีศอกใกล้ๆด้วยกรรมการแยกมากลางเวทีครับมาดวลกันต่อครับ
โอ้โหเจริญสุขนี่ก็มากับรถถังจริงๆเลยไม่ได้กลัวรุ่นรุ่นพี่เลยอ่ะอ้าว ดูกันไล่อย่างเดียวในแล้วในแล้วนี่แหละครับตีแล้ว โอ้โหนี่แหละโอ้โหมวยต่อยกันอย่างนี้แฟนทั้งชื่นชอบตลอดเลยทั้งเมืองไม่ว่าจะเป็นอุทัยทัพอาสาที่ชอบมากชูชีพสมพร นี่ดรอภิชาอ้าวซ้ายไปซ้ายสองดอกจับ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 แม่ซ้ายไปซ้ายไปแม่แต่ไหนแล้วนำมาตัดไม่ล้มตัดไม่ล้ม
อ่านี่ครับแม่เขาบอกเดี๋ยวมาดูลูกเก๋าไฟแดงครับแม่เขาบอกบุญหลงจะคุมแล้วจะมาเร่งยกสี่เดี๋ยวดูครับแม่เร่งแล้วซ้ายปรมาณูจะได้ฉายจะได้โชว์เยอะๆไหมครับยกนี้แม่แต่เจริญสุขไม่สนแม่วิ่งเข้าไปเลยแม่นี่ครับนาย นี่แม่เก๋าเก๋าเอาอยู่เอาอยู่ไหมบุญหลง
โอ้ซ้ายมาขยันออกแล้วนะครับทางด้านบุญหลงครับแต่ดูครับเจริญสุขไม่สนใจอะครับติดตัวขออยู่ไหนยัดไปครับเอาศอกมาจากบุญหลงเจริญสุขเดินชนยัดเข่าบวกศอกกันไปบวกศอกมาศอกอีกทีครับมาดวลเดือดวงในตีตีโอ้โหเดือดครับ
โอ้โห ต้องยกให้เสียโบ๊ทเลยนะครับออกคู่มวยมาคู่นี้โอ้ดูดิวิ่งใส่เลยวิ่งใส่เอาสองดอกดอกเดียวเอาเตะมาเตะมาจับไปต่อยไปตีไปตีไปตีไปเจริญสุขซ้ายไปตีไปถอยตัวตีไปอีกตีได้ตีไปตีได้ตีไปกรรมการยังไม่แยกเอาตีไปตีไปซ้ายไปบุหลงกันไว้เอาถอยมาเอา อยู่ในอยู่ในสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเอาฟันไป
โอ้โหมันมันอะไรแบบนี้ครับคู่เอกของเรามาเจริญสุขมาชวนทะเลาะวงในมาแต่ว่าบุญหลงมาโต้แล้วก็มีศอกโอ้ย ดูมานัวเนียนัวเนียกันอยู่ครับที่มุมมุมกลางบุญหลงเอาโดนศอกเพื่อนเอาศอกคืนโอ้โห
มาดวลเดือดมาศอกมาศอกคืนเข่ายัดไปครับตั้งไว้เอาต่อยท้องครับเจริญสุขบุญหลงตั้งป้อมดักแทงเอาตีคืนไปโอ้โห สุดๆเลยครับเบียดกันเอียดอาดครับ
โอ้โหมันมันอย่างนี้จริงเจ้าโหยหมัดไปศอกมาศอกไปเอาแทงมาแทงไป เอาโอ้ยล็อกไปเอาเจริญสุขตีไปหมดยกที่สี่โอ้ยสุดๆเลย
ของเราครับ Toyota K Motor ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จาก Toyota K Motor ขอบคุณคุณอดิเรกขอบคุณท่านด็อกเตอร์พงษ์เอาตามกันต่อยกชิงดำครับคุณน็อต
มาโชว์เบิ้ลแข้งซ้ายบุญหลงเอาอาครับครับโยนเข่ามาครับมาดูยกสุดท้ายวัดดวงวัดใจครับสามนาทีสุดท้ายครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนี่เลยครับโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรดูชอบชอบลุ้นเลยเอาต่อยไปเอาเจริญสุขลุยอย่างเดียวเลยลุยไปเอาบุญหลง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 อย่านะอย่าหมดนะอย่าเอาเจริญสุขตีไปตีได้ตีไปกรรมการยังไม่แยกเอาเชือกไม่เอาเดินอีกเจริญสุขเอาโอ้โหซ้ายดอกนี้ใช้ได้ซ้ายสองสามดอกเอาโอ้โหเจริญสุขตีได้ไหมเอาล็อกยังยังตีไม่ถนัดเอาตีได้ทีนึงโหนปลายเชือกไม่เอา
อืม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 นี่ครับมาดูมาติดเข้าไปติดเข้าไปตอนนี้เป็นนอกกับในมาบุญหลงอืม
อ่ะยัดไปครับบุญหลงครับยังเดินต่อก็เอาซ้ายจากบุญหลงติดตัวอีกแล้วครับถ้าติดตัวนี่เป็นเกมของเจริญสุขแน่นอนครับอ้าวยัดมาใกล้ๆอ้าวแทงได้ไหมแทงได้ไหมไม่มันมันยังไม่ค่อยชัดเจนพยายามจะสอดแขนขึ้นครับอ้าวใครขึ้นคอได้มาตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการพงษ์พัฒน์แยกครับ
โอ้โหจัดอะไรนี่นะครับ โอ้โหสุดๆเลยสวดๆเลยนะครับฝ่ายแดงบุญหลงนะครับน้ำมันเจริญสุข ไม่เอาแล้วนะครับเหลือเวลานาทีเศษเศษอ้าว ทีมเมืองนะครับเจริญสุขทีมบอกว่าไม่ต้องเข้าแล้วอ่ะ บุญหลงก็กลางปีกเลยนะครับโอ้โหนี่แต่ว่ามาเหลืออีกนาทีกว่าๆนะครับแหม ตรงนี้นี่แหละก็ทั้งคู่ก็คาดว่าตัวเองอะนะน่าจะมีแต้มดีกว่าคาดเองนะคาดเองนะ
อ้าวนี่ครับ มาเหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีครับคู่เอกโอ้โหตื่นเต้นจริงๆครับนี่ครับมามั่นใจทั้งคู่ครับทั้งรุ่นพี่ฝ่ายแดงครับบุญหลงทองสวนภูรีสอร์ท ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับรุ่นน้องเจ้าเจริญสุขลูกศิษย์ของท่านสจโต้งปลาจีนก็มั่นใจทั้งคู่ครับอาหมิง
วันนี้ส่งทีมงานมานะสจต้องประจีนเออส่งทีมงานมาเลยอ่ะ
ครับ
โอ้โห หลบเสียวไส้เลย
อ้าว
โอ้โหถ้าโดนคอหลุดนะ
อ่าต้องกากาให้แม่นนะครับแม่ถ้ากาไม่แม่นพลาดนิดเดียวนี่อาอาจจะถึงแพ้เลยครับซ้ายมา เอาละครับอีกสามสิบวิสุดท้ายครับ โอ้โหสุดๆเลยครับนี่แหละครับคำว่าถูกที่ถูกเวลาครับบุญหลงเจริญสุข เอาละครับแบบนี้วัดใจกรรมการแล้วนะครับด้านล่างให้คะแนนสามท่านมีอรัญนุชกลางปรวัตรแขกสินธรธงชัยทองเสวกชอบใครครับ
อีกนิดเดียวนะครับใกล้จะหมดยกสุดท้ายแล้วนะครับโอ้โหต่อยกันสะใจจริงๆเลยนี่แหละครับ ฝ่ายแดงบุญหลงนะครับทองสุภูริสอร์ทน้ำเงินเจริญสุขสจโต้งปราจีนนะครับแม่ ป๋าเปียกดูแล้วชมเปาะมาเลยนี่โอเชียงคำมาน่าด้วยอ้าว แม่ หมดยกสุดท้ายนะครับรอสักครู่เดียวนะครับ แม่ โอ้โหต่อยกันสะใจจริงๆเลยบุญหลงกับเจริญสุขนะครับใบแรกก่อนนะครับนี่แหละครับหนุ่มโบ๊ท จัดให้แฟนได้ลุ้นได้วัดดวงกันทั้งเมืองนอกเหนือจากภายในสนามแน่นแล้วอ่ะดูทุกตารางนิ้วของประเทศไทยเลยนะครับอ้าวไปไหนอ่ะ ไปที่แดงนะครับโอ้ชูมือให้แดงนะครับวันนี้เอาโอ้ชนะแบบโอ้โหบุญหลงนะครับคลองสุภูรีสอร์ทชนะคะแนนเจริญสุขสจโต้งปราจีนโอ้โหนี่ดูนี่